เมื่อกี้ถ่ายติดแค่คนเดียวนะ อีกคนหนึ่งให้ไม่ติดเธอ กดไม่ติด
ไงถ่ายไปไม่ติดไง
ถ่ายไม่ติดแล้วถ่ายใหม่ไม่เป็นไร
มีของดีอะไรวะ
ถ่ายไม่ติดเว้ย
เดี๋ยวอันนี้
กล้องขนาดกล้องไอโฟนถ่ายไม่ติดนี่นะครับน้องมาจัด ไปโซ่สเตอร์นะครับวันนี้ ของเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะน่าจะไม่เสร็จเหมือนเดิม <laughs> เร่งทุกวันนะทำทุกวันแต่ยังไม่เสร็จ ของเหมามาลงด้วย
เดี๋ยววีคหน้ามาจัดใหม่
ได้ครับได้ครับ
วีคหน้าจัดเต็ม
ได้จัดชุดสี
วีคหน้าเดี๋ยวผม จัดใหม่แล้ว
ไหนเธอพาไปชมรถหน่อยดิโอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้ถ่ายไม่ติดตอนนี้ถ่ายติดแล้ว
ไอ้เฟรม เฟรมรถอย่างนี้
แน่นอนว่าบางคนหน้าสีน้ำเงินตัวรถสีเขียว
โหลดหน้าครับโหลดหน้าโหลดหน้าโหลดหน้าแล้วเฟรมมันกระจุยครับ
โอ้โห
แรงจัง
<laughs> แรงจัดอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โหแล้ว
วันนี้ฝนไม่ตกเหรอวะสิงห์อะ
ตกครับก็ขี่มาตกตลอดทางเลยครับ
โอ้โหนี่ตกยังโคตรแรงอ่ะ โอ้โห
ก็เลิกอยู่กับจะออกจากโรงงานได้ครับพัก
ดูนี่ ก็ชุดสีก็น่าจะจัดแล้วอะจริงๆเนี่ยดู จากสภาพแล้ว ต้องจัดต้องจัด โอ้
บอกกับร้านเจฟายนะครับเนี่ย
โห แน่นอนว่ะ
ตีตัวเต็ม
ไป FC ตัวจริง
ตัวตึงเลย FC ตัวตึงเลย
สติ๊กเกอร์ให้น้องยังให้แล้วเนาะ
ให้แล้วให้แล้วไป
ไป โอเคขอบคุณมากครับอยู่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ่อแร่ครับ
โอเคไม่ไกลเท่าไหร่ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวฝากดูคลิปด้วยครับเดี๋ยวลงให้คืนนี้แหละ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับมา
เฮ้ยเราดังแล้ว
<laughs>